สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา ดูสีเหี่ยวครับ อันนี้ผมเคลียร์ทับไปเลยครับทีแรกพ่นไปมันเหี่ยว มันเหี่ยวก็พ่นซ้ำไปหนาขึ้นหนาขึ้นก็เลยไม่ได้แล้วเฉพาะจุดตรงนี้ ผมก็เลยเคลียร์ทับไปก่อนแล้ววันนี้มาแก้ครับเคลียร์แล้วก็มันเหมือนกบไว้ครับสูตรนี้คือ คือเราเคลียร์ทับไปเลยครับให้มันแห้งสนิทแล้วก็ รูปน้ำมันพันห้าพันฝาแล้วก็ ซ่อมเฉพาะจุดนี้ได้ งานนี้คือมันเหี่ยวเพราะจุดนะครับ วิธีแก้ผมก็คือกระดาษทรายรูปน้ำครับ ตามต่อไปครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับผม แรกก็กระดาษทรายเบอร์พันห้าครับ เก่าๆนะก็ได้ครับไม่ต้องใหม่มากนี่ครับเบอร์พันห้า ก็ลูบเลยครับ นี่ที่เราจะปัดไปครับถึงนี้ประมาณถึงนี้ก็ ตรงนี้เราจะย้ำตรงขอบไอ้ร่องสันพอดีครับ เพราะว่าตรงนี้มันเหี่ยวเดี๋ยววานเนี่ยครับแต่ผมก็ต้อง ทำงี้ก่อนเพราะมันเหี่ยวแล้วก็ ต้องการให้เสร็จวันนี้ด้วยก็เลย เคลียร์ไปก่อนไม่งั้นไม่ไม่จบครับเพราะสีเขาหนาขึ้นเรื่อยๆครับ ก็มีอาการ ช้ำตั้งแต่สีพื้นแล้วครับ แก้วิธีแก้ของผมคือแก้ปัญหา เฉพาะหน้าก่อนครับ เพราะเขาจะเอาวันนี้ครับตอนเย็น เราก็ต้อง เคลียร์ วานก็เคลียร์ทับไปก่อน ดูว่าเหี่ยวเคลียร์ทับมันเป็นเนื้อเดียวครับถ้าไม่เคลียร์ทับมันจะไม่แข็งครับเวลาเราเคลียร์ทับมันจะช่วยแข็งแต่ไม่ได้ไม่เหี่ยวแบบ เหี่ยวแบบค้างคุกนะครับถ้าเหี่ยวงั้นก็เอาไม่ได้ครับอันนี้มันเหี่ยวแค่หน้านิดๆหน่อยๆลูบประมาณนี้ ลูบออกมาไกลๆหน่อยก็ได้ครับ ถึงเราจะพ่นไม่ถึงนะครับ อันนี้ก็จิกจิกตามร่องเลยครับเพราะว่า ถ้าพ่นไม่ถึงแล้วมันจะเวลาแกะกระดาษ จะติดกระดาษมาด้วย แต่ไม่ต้องลูบให้แตกนะครับ ลูบพอประมาณห้ามให้แตก เพราะตรงนี้เราจะไม่เอาสีเข้ามาถึง ประมาณนี้พอเลยครับจะติดกระดาษ อันนี้พอแล้วครับ พ่นสีแล้วครับนี่ผมก็ติดกระดาษแล้วครับติดกระดาษ เสร็จแล้วครับเนี่ยตัวนี้เข้าร่องพอดีแล้วก็ลูบกระดาษทรายบังๆไว้หน่อยครับไม่ให้มันละออง อีกนิดเดียวครับซ่อม เทคนิคซ่อมแบบ ให้เสร็จวันนี้นะครับ เดี๋ยวโรยนะครับพ่นตรงนี้พ่นอัดไม่ได้นะครับ เริ่มขึ้นอีกเพราะว่ามันมีปัญหานะ ชอบดำด้วยสีบอล โรยนะครับนี่ผมก็พ่นให้มันแห้งๆก่อนครับใจเย็นครับ พ่นสีพวกนี้ใจร้อนไม่ได้ครับใจเย็น เราสไลด์สีครับไฟแห้งแห้งแล้วก็มา สไลด์สีขอบขอบของเขา เบาๆนะครับเปิดลงเบาๆแล้วก็ ระวังมันด่างครับเพราะว่าสีบอลชอบด่าง ระวังมาก ถ้าโรยมากก็หยาบ คนหนามากก็เป็นจุด เออประมาณนี้พอแล้วครับ เอาไว้มีดแล้วก็พอแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวประมาณนี้เดี๋ยวสไลด์ตรงขอบนี้นิดหนึ่งแล้วก็เคลียร์แลกเกอร์มาถึงนี่ ครับแค่นี้แหละครับผม นี่ก็เคลียร์แลกเกอร์แล้วครับนี่ก็เคลียร์แลกเกอร์ ไล่ๆเอานะครับ เอาเฉพาะตรงหน้าสีก่อนรอบแรก โรยๆเอางี้ครับอัดไม่ได้นะครับอัด ซ่อม งานซ่อมของงาน พ่นทีแรกไม่เหมือนกันครับ นี่นะครับปล่อยมันแห้งก่อนสไลด์มาถึงนี่ก็ทินเนอร์ตก รอแป๊บครับรอแป๊บ นะครับรอบที่สองครับ ก็ไลด์ออกมานิดหนึ่ง คนยังยัง ให้มันโดนกิ่วที่สุดครับตรงรอยต่อ มันน้อยที่สุดมันเล็กที่สุด ประมาณนี้พอแล้วครับ ไม่รวยเอา เราเอามีดก็พอแล้วครับ ขัดสีเอาแล้วมาปัดทินเนอร์ครับทินเนอร์ ทู เค นะครับ ปัดทินเนอร์ครับ ตรงนี้เราก็ลูบน้ำตรงนี้เห็นไหมครับมันเป็น ทินเนอร์ใส่ครับทินเนอร์ปัดมันก็จะไม่มันไม่กอง มารอยต่อกันนะครับ พ่นแบบโรยๆนะครับไม่ต้องไปพ่นแรงไหลๆนะครับ ประมาณนี้ครับ ขึ้นพื้นกัน เอานี้เหมือนกันครับ นี่ จบแล้วครับแค่นี้ครับเวลาซ่อมเทคนิคซ่อม ซ่อมสีครับ เพื่อนๆดูนะครับ รอยต่อก็แทบไม่เห็นนะครับมันมืดในความบังแสงเฉยครับ ใช้ได้นะครับนี่ผมปัดตรงนี้ครับ สวยงามเหมือนเดิมครับไม่มีจ้ำครับไม่เป็นรอยจ้ำครับ เราพ่นตาม ขั้นตอนเขาโอเคครับ คลิปนี้ก็เล็กๆน้อยๆครับเทคนิคเล็กน้อยเวลาเราทำงานพลาดเราซ่อมยังไงครับทำงานผิดพลาดแบบสีเหี่ยวสีย่นอย่างนี้ โดยที่เราไม่ต้องเสียเวลามากไม่ต้องไปขัดรื้อทิ้งยางอยู่พื้น นี่นะครับเทคนิคเล็กน้อยแบ่งปันกันไปครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนก็ เอาไปใช้ก็ได้ไม่ว่ากันครับ ผมครับที่มาชมครับสวัสดีครับ